สวัสดีในป่าพี่น้อง นี่พรานคองกะ อยู่ในป่าเก่าครับผม การที่สงกรานต์วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง เป็นสิบเอ็ดเมษาครับผม จำบ่ผิดนะ <laughs> พรานคองกับบ่ค่อยจำมือได้ปานใดครับผมหาอย่างเดียวครับผมว่านกับยุด ผมว่านยุดส่งน้ำผึ้งครับส่งน้ำผึ้งไว้ สะสมมาไว้ สามสี่มือหามือครับผม ได้หกกลมครับ หกกลมกัวเจ็ดกลมนี่แหละหกกลมกัว พอดีก็ได้ส่งให้ลูกค้าครับทยอยส่งทยอยส่งกะเบาบางลงแล้วครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณออเดอร์สักหากลมครับผม หากลมมีออเดอร์เพิงหลวงสองครับ ออเดอร์เพิงหลวงแต่ว่ามีอยู่กลมหนึ่งครับออเดอร์เพิงหลวงแต่ว่า เอาไว้เขากลมหนึ่งครับว่าเขาสั่งสองครับ แต่ว่า ออเดอร์เพิงเพิงน้อย นิ่มครับ ก็เหลืออยู่สามกลมครับผม สามกลม สั่งเขามาอีกสองกลมครับผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ในป่าเขาก็สั่งเขามาออเดอร์พอดี แต่ว่าก็ จะพยายาม เล็งให้มันได้ครับผม เดือนหา เมษาหอดเดือนหาหอดเมษา พฤษภาพฤษภาก็ได้เป็นมิ่มเดือนหาอยู่ครับพอดีน้ำหวานมันยังเก็บไว้ในช่วงเดือนหาอยู่สสีหอดพฤษภาครับผม เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันเลยครับห้างนี้ พอดีก็ได้มิ่ม สี่หาห้างครับผมมีแต่มิ่มใหม่ๆครับผมเพราะว่าเขตนี้ผมผมลงดูครับ <laughs> เขตนี้ลง ลงดูแห้งครับผมปลาหนึ่งยางสี่เทียหาเทียกับมีครับ <laughs> ภายในสามสี่อาทิตย์ครับ อันนี้ก็เป็นมิมใหม่ๆครับไม่เอี่ยมเลยแต่ว่ามาเบิ่งห้างนี้สงสัยจะห้างนี้จะเป็นมิมเก่าครับผม แต่ว่าไงครับเดี๋ยวมาเบิ่งห้างนี้ครับผมผมอันบางหันเขามาจอดปลานี่ย่างขามกุดมากครับ ย่างขามกุดมากอะ ได้แล้ว ห้างหนึ่งครับหอยไปอยู่สุดๆปลาคุณครับ กระตามิมก็เอาออกจากรถมาไว้ในป่าครับผมกับย่านหายกัน เพราะว่าทางนี้มันเป็นคนทางทางเขาเที่ยวขามครับผม ก็ย่านหายก็เลยเอาเขามาไว้ในป่าครับมิมก็ได้ห้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งห้างนี้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกห้างหนึ่งพี่น้อง ห้างใหญ่ครับผมห้างนี้ โอ้โห ผมเอาหัวน้ำมันหัวน้ำมันอลังการเลยอะพี่น้องเลย อ่ะ โอ้โห พี่น้อง ผมว่าหัวน้ำหวานอลังการแท้ครับผมห้างนี้ ก็ได้หาหกเจ็ดห้างครับผม ก็ ขอถ่ายคลิปเนี่ย <laughs> แต่เขามาจัดเลยครับผมพอดีมันตอมตั้งแต่อยู่ข้างนอก ตอม ตอมมาเลยนี่มันเป็นน้ำน้ำน้ำครับ ต้นปุ่มน้ำมันปก ปุ่มน้ำก็เลยแบกแบกเขามาพยายามคิดว่ามันตัวอยู่ในอุ้มนี่กับแม่นอีหลีครับ มาพี่น้องเดี๋ยวเขามาจัดเลยครับผม ไป เดี๋ยวเรามาจัดเลยครับอู้ เออเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดครับผม ไป แบกลูกขึ้นยืนให้เลยครับผม น้ำอยู่เทิงๆครับตัวนี้อยู่ตั้งแต่เป็นอุ้มครับ อันนี้ขึ้นมายืนได้แล้วครับ ตอนนี้มีน้ำปกอยู่หนาครับผม น้ำมูนี่ก็ เป็นเดือยครับน้ำ เดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำหวานกันพี่น้อง ว่าสิใหญ่ขนาดใดครับผม แต่ข้างแล้วครับ ถือกินเขาแล้ว พี่น้อง ตอนนี้พรานคองก็ได้เรียบหมดแล้วครับผม นี่ก็ตัดว่าขาดครับหัวน้ำหวานก็ได้ขี่ออกครับผม น้ำ ลักษณะน้ำมูนี่จะ ค่อนข้างที่จะดีเลยครับพี่น้อง คม หายครับ ใส่มือผมสามสี่แม่แล้วครับผม หวานนี่ไงครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันข้างนอกครับผม เราตัดลงมากันครับพี่น้อง เดี๋ยวรอยครับผมพี่น้อง นอนนี่ไงครับผม ใหญ่ๆครับสวยๆครับผม พี่น้อง นอนนี่ไงครับ ผมครับผม โดนมือไปสามแม่สี่แม่แล้วครับผมให้ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปไว้ ข้างนอกครับผมไปย่างหาต่อครับ